ผู้เป็นต้นแบบในการเจริญภาวนา การเจริญภาวนานั้นเป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยที่มนุษย์ทุกๆคนพึงปฏิบัติได้ เมื่อตัดสินใจและได้ลงมือปฏิบัติอย่างถูกหลักวิชาแล้ว ย่อมได้รับผลแห่งการปฏิบัติทุกคน ไม่มียกเว้น เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วกว่ากันเท่านั้น ผู้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ยังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์สั่งสมบารมีทุกรูปแบบ แต่ที่สำคัญที่พระองค์ไม่เคยละทิ้งเลยก็คือ การฝึกใจให้สงบนิ่ง มั่นคง พระองค์มีความเพียรในการทำเช่นนี้มาตลอดทุกภพทุกชาติ และในที่สุดผลแห่งความเพียรก็ปรากฏในวันที่พระองค์ประทับนั่งณโพธิบัลลังก์ ดังหลักฐานที่ยกมาแสดงนี้ พระโพธิสัตว์ทรงกระทำลำต้นโพไว้เบื้องปริสดาง หันพระพักไปทางทิศตะวันออก ทรงมีพระมนัสมั่นคง ทรงนั่งคูอปราชิตบัลลังก์ ซึ่งแม้ฟ้าจะผ่าลงมาถึง100 ครั้งก็ไม่แตกทำลาย โดยทรงอธิษฐานว่า เนื้อและเลือดในสรีระจะแห้งเหือดไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูก ก็ตามที เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ จะไม่ทำลายบัลลังก์นี้ และด้วยอานุภาพของการเจริญภาวนาที่พระองค์สั่งสมอบรมมานานนับภพนับชาติไม่ถ้วน ทำให้พระองค์ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดบุคคลสำคัญอีกผู้หนึ่ง ที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบในการเจริญภาวนา และนับได้ว่าอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับเราก็คือ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ สด จันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเป็นผู้ที่รักการปฏิบัติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ หลังจากที่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 22 ปีแล้ว รุ่งขึ้นท่านก็ทำภาวนาทุกวัน ไม่เคยขาด ศึกษาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติควบคู่กันไป จนกระทั่งกลางพรรษาที่ 12 นั้นเอง ความเพียรที่ท่านสั่งสมมาก็ผลิผล ท่านได้หวนระลึกขึ้นว่า ในเมื่อเราตั้งใจจริงๆในการบวชจำเดิมอายุ19เราได้ปฏิญาณตนบวชจนตายขออย่าให้ตายในระหว่างก่อนบวชบัดนี้ก็ได้บอกลามาถึง15พรรษาย่างเข้าพรรษานี้แล้วก็พอแก่ความประสงค์ของเราแล้วบัดนี้ของจริงที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นเราก็ยังไม่ได้บรรลุยังไม่รู้ไม่เห็นสมควรแล้วที่จะต้องกระทำอย่างจริงจังเมื่อตกลงใจได้ดังนี้แล้ววันนั้นเป็นวันกลางเดือน10ก็เริ่มเข้าโรงอุโบสถแต่เวลาเย็นตั้งสัจจาธิษฐานแน่นอนลงไปว่า ถ้าเรานั่งลงไปครั้งนี้ไม่เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าต้องการเป็นอันไม่ลุกจากที่นี้จนหมดชีวิต ด้วยความตั้งใจจริงนั้นท่านจึงได้เข้าถึงธรรมในวันนั้นเองพร้อมกับเปล่งอุทานว่า คัมภีโรจายังธรรมเป็นของลึกถึงเพียงนี้ใครจะไปคิดคาดคะเนเอาได้พ้นวิสัยของความตรึกนึกคิดอยู่ก็เข้าไม่ถึงที่เข้าถึงต้องทำให้รู้ตรึกรู้นึกรู้คิดนั้นหยุดเป็นจุดเดียวกันแต่พอหยุดก็ดับแต่พอดับแล้วก็เกิดถ้าไม่ดับแล้วไม่เกิดตรองดูเถิดท่านทั้งหลายนี้เป็นของจริงหัวต่อมีเป็นอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ถูกส่วนดังนี้ก็ไม่มีไม่เป็นเด็ดขาด นี้จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริงดีจริงและเข้าถึงได้จริงขอเพียงเราเอาจริงกับการปฏิบัติย่อมได้รับผลสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะของจริงย่อมคู่กับคนจริงสรุปดังนั้นการเจริญภาวนาจึงมีความสำคัญต่อชีวิตของเราทั้งในภพนี้และภพหน้าเมื่อใดที่เราลงมือเจริญภาวนาความสุขย่อมบังเกิดขึ้นภายในใจ ของเราเป็นความสุขที่มวลมนุษย์ทั้งหลายต่างแสวงหาความ สำคัญของการเจริญภาวนาข้อสำคัญที่สุด คือเป็นหนทางสายเดี่ยวที่มุ่งสู่การบรรลุมรรคผล นิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีทุกข์เจือปนอยู่เลย เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาจึงเป็นงานสำคัญของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรีบลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ซึ่งในไม่ช้า ผลอันเลิศแห่งการปฏิบัติย่อมบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน